สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวค่ะ มีไข่ต้มนะคะ นี่ค่ะไข่ต้มแม่น้องกัน แล้วก็มีตำแตงค่ะ ตำแตงแซ่บๆนะคะ จ้า แล้วก็มี ปลาดุกย่างค่ะ นี่ค่ะ ปลาดุกย่างน่ากินไหมคะ จ้า แล้วก็มีหมูกระเทียมค่ะ ชาหมูกระเทียมนะคะ เอ้ยไม่ใช่หมูกระเทียมค่ะพูดผิด นี่มันคือหมูหวานค่ะ นี่ค่ะหมูหวานนะคะ น่ากินไหมคะ แล้วก็มีผักสดนะคะ ก็มีแต่มีมะเขือ มีผักบุ้งอะค่ะ แล้วก็มีผักกาดด้วย ค่ะก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องน้องกันนัท channel นะคะ กับข้าวแม่น้องกันมี กี่อย่างนะ กับข้าวแม่น้องกันมีกับข้าวอยู่4อย่างนะคะวันนี้ กินกัน4คนนะคะ จ้า อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องกันด้วยนะคะ ถ้ารักก็แวะเข้ามาหน่อยนะคะ ไม่รักก็ผ่านค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ แม่น้องกันก็มือใหม่หัดขับนะคะ แม่น้องกันจะลงคลิปวันละคลิปนะคะต่อไปเนี้ย แม่น้องกันยังไม่ว่างแม่น้องกันขายของ วันไหนแม่น้องกันว่างๆแม่น้องกันก็ จะลงเยอะๆเลย นี่ค่ะ จานน่ากินไหมคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ อันไหนที่ไม่สุภาพก็ขอโทษด้วยค่ะ ตำแตงแม่น้องกัน น่ากินไหมคะ กันตำเผ็ดมากนะ แดงนะแม่น้องกันชิมดูดิ อร่อยมากเลยอ่ะ เผ็ดมาก อร่อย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  อร่อยมากค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องน้องกันนัท Channel นะคะ ฝากช่องน้อยๆด้วยนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ